สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ช แนล Gingerhair กันอีกครั้งนะครับ และวันนี้ เป็นคลิป อ่านสกิลตัว Rebalance นะครับ หรือตัวที่ได้รับการปรับสกิล ประจำเดือน พฤศจิกายนนะถึงเราจะอยู่ท้ายเดือนกันแล้วนะครับ แต่ยังเป็นชื่อเดือนเดิมอยู่นะ พฤศจิกายน โดยสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็จะมีแชมเปี้ยนทั้งหมด สี่ ตัวนะ Legendary สอง ตัว Epic สอง ตัวที่ได้รับการปรับปรุงนะครับ โดยที่ Epic มาจาก Barbarian แล้วก็ Knight Revenant ส่วน Legendary ทั้ง สอง ตัวมาจาก High Elf นะครับ เรามาเริ่มกันที่ Epic กันก่อนเลยนะ หนึ่งใน Epic ที่ใช้สมุดสกิลเยอะที่สุดในเกมจาก Barbarian ส่งเข้าประกวดอลิค่านะครับอลิค่าเนี่ยจะได้รับการปรับปรุงสกิลหนึ่งสกิลนะ ก็คือ Disorient นะครับ ซึ่งเป็นสกิลหลักของอลิค่านะ ทั้งทำ damage ได้แล้วก็มีเอฟเฟกที่ค่อนข้าง น่าพึงพอใจ ก็คือการโจมตีหมู่นะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้สกิลของฝั่งตรงข้ามเพิ่มสกิลไป เพิ่ม cooldown สกิลไปหนึ่ง turn นะ การปรับก็คือจะเปลี่ยนให้สกิลนี้โอกาสเท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิมหมด แต่ทำให้สกิลฝั่งตรงข้ามติด cooldown นานขึ้น สอง turn นะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบอาริค่าซิคาร่าคู่นี้นะครับ ก็น่าจะ ดีอกดีใจนะสำหรับผมก็เหมือนเดิมนะครับ สมุดสกิล ยี่สิบเอ็ด เล่มไม่ได้แดกผมหรอกนะครับ ไปกันตัวต่อไป Epic ที่ผมมองว่ามีสกิลไร้สาระที่สุดในเกมนะครับ ก็คือ คลิปวิชนะครับ Epic จากเผ่า Knight Revenant นั่นเองนะสกิลที่ได้รับการปรับปรุงเนี่ยจริงๆแล้ว สอง สกิลเลยทั้ง Dismantle นะครับ แล้วก็ Not So Fast แต่สกิลที่ไร้สาระที่สุดของตัวนี้จริงๆก็คือ Not So Fast ก็คือโจมตีศัตรูหนึ่งตัว ทะลุ Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า เป้าหมายเร็วกว่าเรานะครับ ก็คือเราต้องปั้นตัวนี้อ่อนมากๆนะครับ มันจะได้ตีแรง แน่นอนครับ สกิลนี้จะได้รับการปรับปรุงทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้น เจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป้าหมายช้ากว่าเรา ในที่สุดนะครับ ก็มีโอกาสที่คนจะปั้นตัวนี้มาแล้ว ปั้นจริงๆนะครับ แทนที่จะเป็น ออกทีหลังแล้วตีแรงนะครับ เพราะว่าเราช้า นะ มันจะกลายเป็นออกก่อนแล้วตีแรง เพราะว่าเราเร็ว เออ นะครับ make sense นะ อีกสกิลหนึ่ง dismantle นะครับ โจมตี สอง ครั้งแบบสุ่มมีโอกาสครั้งละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะวางลดพลังป้องกัน อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตี สาม ครั้งแบบสุ่มนะ แต่ละครั้งมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะวางลดพลังป้องกัน สอง turn และแต่ละฮิตนะครับ นะ จาก สอง เป็น สาม ฮิต แต่ละฮิต ทะลุ defense ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะกลายเป็นตัวที่มี damage มากขึ้น แต่ปัญหาของตัวนี้ก็คือยังเป็นตัวที่ไม่มี damage หมู่อยู่ แต่สำหรับการโฟกัส damage เดียวนะตัวนี้ก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็วางลดพลังป้องกันชัวร์ขึ้น สมมติเวลาสู้กับบอสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และนี่เป็น epic นะ ซึ่งหลายคนไม่ได้สนใจ หลายคนสนใจ Legendary แน่นอนครับ High Elf Legendary ที่จะได้รับการปรับปรุงตัวแรกได้แก่ Pyxniel นะครับหนึ่งใน Legendary Fusion ที่คนชอบน้อยที่สุดในเกม แล้วเรามาดู skill ปัจจุบันกันก่อน Pyxniel ทำอะไรได้ ต้องบอกไว้เลยนะครับ Pyxniel ได้รับการ buff มาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่พอ buff อีกนะครับ เอ หนึ่ง ครับ โจมตีศัตรูหนึ่งตัว มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะวาง Perfect Veil ให้กับพันธมิตรที่เลือดน้อยที่สุด มีโอกาสครึ่งหนึ่งครับที่จะวาง Perfect Veil ให้พันธมิตรที่เลือดน้อยที่สุด วาง Perfect Veil บนตัวเองไม่ได้นะครับ เงื่อนไขเยอะนะครับ เหมือนเป็น buff ที่โกงที่สุดในเกม ไม่ใช่นะครับ แต่ก็ใช้แล้วก็ยังไม่การันตีว่าจะใช้ได้นะนั่นคือ เอ หนึ่ง ที่ค่อนข้างมีปัญหาของ Pyxniel สกิลที่ดีอยู่แล้วของ Pyxniel คือ Grip of Winter นะครับ ก็คือวาง buff เพิ่มพลังป้องกันหมู่และ con heal หมู่อย่างละสอง turn cooldown สาม turn หลังจากนั้นตีหมู่นะครับศัตรูที่ติด freeze วาง weaken ใส่ศัตรูที่ติด freeze ผมมองว่าสกิลนี้ดีอยู่แล้วนะเพิ่มพลังป้องกันสอง turn cooldown สามบวก con heal มีโอกาส weaken มีโอกาสตีเพิ่มอะไรเงี้ยผมว่ามองว่าเป็นสกิล support ที่โอเคเลยนะสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นสกิลชูโรงของมันเลย สกิลที่คนไม่ชอบอีกสกิลหนึ่งก็จะเป็น Icicle Barrage ซึ่งก็จะโจมตี ห้า ครั้งแบบสุ่ม แต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะวาง freeze หนึ่ง turn นะครับ โอกาสจะเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับศัตรูที่โดน สอง ครั้ง แต่ด้วยความที่คอนเทนต์ในเกมเนี่ยนะคอนเทนต์หลักเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ตัวละคร สี่ถึงห้า ตัวก็หมายความว่าตัวที่มีโอกาสโดน freeze การันตีเนี่ยมันน้อยนะสกิลนี้ก็จะเป็นอีกสกิลหนึ่งที่คนไม่ชอบนะส่วน passive ของ Pyxniel นะครับก็คือ Frost Waver เนี่ยเมื่อไรก็ตามที่ศัตรูวาง freeze ใส่พันธมิตรของเรา เราจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะขโมย freeze นะครับมาใส่ตัวเราเอง <laughs> แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเร่งเกจ turn ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่เราติด freeze นะลบ freeze จากตัวเองทุกครั้งที่เราเริ่ม turn นะครับแล้วก็ถ้ามีพันธมิตรหลายตัวที่มีสกิลนี้นะครับจะมีตัวนี้ติดได้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่คือ Legendary ที่ใช้สมุดเยอะที่สุดในเกม และหลังจากการปรับมันก็ยังจะเป็น Legendary ที่ใช้สมุดเยอะที่สุดในเกมอยู่แต่ตั้งใจฟังครับตัวนี้ปรับเยอะมากนะครับ เริ่มตั้งแต่ เอ หนึ่ง ครับ Pyxniel จะการันตีการวาง Perfect Veil นะครับ Pyxniel จะการันตีการวาง Perfect Veil แล้วไม่ใช่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะวาง Perfect Veil ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นการ buff เอ หนึ่ง แน่นอนนะครับ Icicle Barrage นะครับ เออพูดถึง skill สองที่ดีอยู่แล้วเนี่ยจะคงอยู่เหมือนเดิม Icicle Barrage จะเปลี่ยนนะครับเป็นการโจมตีหมู่โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ freeze หมู่แทน เรียบๆง่ายๆได้ใจความนะครับ ก็แปลว่าตัวละครนี้จะเพิ่มที่ใช้ขึ้นมาหลายที่เลยจากการแค่มันเปลี่ยนวรรคเดียวอย่างนั้นนะครับ cooldown สี่ turn อาจจะนานก็จริงแต่การที่มี freeze หมู่แน่นอนทำให้ skill สองดีขึ้นและยังทำให้ตัวนี้นะฮะสามารถใช้ใน dungeon อย่างแมงมุม หรือ Doom Tower ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันกลายเป็นตัวที่มี ซี ซี การันตีแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ freeze เอ่อต่อไปนะครับมีการ buff passive ด้วยซึ่ง passive เนี่ยจะมี cooldown ห้า turn นะครับ passive จะมี part สอง part นะแล้วก็มี cooldown ห้า turn แต่แน่นอน passive ของ Pyxniel ที่กำลังจะปรับมาใหม่เนี่ยมันจะอัพ cooldown ลดลงได้นะครับอัพสมุดสามเล่มสำหรับคนที่อัพไปแล้วนะก็จะเหลือสอง turn โดย passive ที่ไม่มี cooldown คือ Pyxniel ไม่มีทางติด freeze หนึ่งนะครับเข้ากับธีมตัวละครเลยเห็นไหมตัวเองเป็นน้ำแข็งนะครับก็ไม่ติด freeze นะแทนที่จะไปขโมย freeze เพื่อนติด freeze เองอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระมากกลายเป็นตัวนี้ไม่มีทางติด freeze หนึ่งอย่างที่สองเร่ง gauge turn ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เพื่อนติด freeze ไม่มี cooldown นะครับเพื่อนติด freeze หนึ่งตัวเร่ง gauge turn ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนติด freeze สองตัวเร่ง gauge turn ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนติด freeze สามตัวเพื่อนติด freeze ทั้งทีมเร่ง gauge turn ตัวเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับไม่มี cooldown และตัวมันเองไม่ติด freeze นะครับนั่นคือ part ที่ไม่มี cooldown part ที่มี cooldown คือทุกครั้งที่ศัตรูหรือพันธมิตรจบ turn ฝั่งนี้นะครับทุกครั้งที่ศัตรูหรือพันธมิตรจบจบ turn cooldown สอง turn นะล้าง freeze ทุก stack ออกจากพันธมิตรทุกตัวดีมากนะครับดีมาก auto cleanse freeze เจอทอมิน ทอมิน freeze หมู่หรือใครก็ได้เจอฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม freeze หมู่ถ้า freeze จังหวะเดียวนะมันแก้ทอมินยากอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทอมินทำอะไรได้ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมากแต่มันแก้ทอมินยากแต่มันแก้ freeze ตัวอื่นง่ายมากเพราะ freeze ของคนอื่นตัวละครอื่นๆมาจังหวะเดียวไม่ใช่เป็นการ freeze พร่ำ freeze เพื่อแบบทอมินนะครับ freeze ปุ๊บจบปั๊บแต่ freeze ทอมินหลายจังหวะเพราะฉะนั้น cooldown สอง turn ของ Pyxniel แก้ freeze หมู่ทุกตัวได้หมดเลยฝั่งตรงข้ามเข้า turn freeze หมู่ฝั่งตรงข้ามจบ turn freeze หมู่ที่วางหายหมด passive เข้าขั้นโกงนะครับ passive เข้าขั้นโกงเลยนะเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะสำหรับการปรับมาใหม่ของ Pyxniel แน่นอนถ้าได้แค่ skill อาจจะไม่เก่งพอ Arena Resist แปดสิบ ไม่มีใครใช้ใน Arena ใช่ไหม ได้ nerf แม่งเลยนะครับ เหลือ หกสิบ หน่วย แต่เป็น All Battle นะครับ ก็เป็นอย่างเดียวที่ ลังเลได้ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงเนาะเพราะว่า skill ใหม่ของมันเนี่ยเขาดูเป็นตัวที่ใช้ใน Arena ได้แล้วแหละนะแต่ว่าลดลงมาหน่อย เดี๋ยวมันจะโกงจนเกินไป สรุปก็คือสำหรับคนที่ลงทุนไปแล้วกับ Pyxniel Up Skill ไปแล้ว ผมมองว่าตัวนี้เก่งขึ้นมากนะครับ มีโอกาสจะใช้ใน Arena ได้ กับหลาย comp เลยในทีมบุกนะฮะแม้กระทั่งในทีมรับก็เป็นไปได้ สำหรับคนที่ยังไม่ลงทุน มีตัวนี้ผมก็ยังคิดว่าติดปัญหาเรื่องสมุด skill อยู่ดีนะครับ แต่ว่าเก่งขึ้นมาก ๆ นะสำหรับ Pyxniel นะยินดีด้วยนะ เดี๋ยวหลังปรับเรามาลองดูใน Live Action กันว่า skill มันเป็นยังไงนะ การล้าง freeze ทุก turn เนี่ยมันมันโกงขนาดไหน นะครับ แล้วตัวต่อไปที่ต้องปรับครับ แน่นอนครับเบลานอร์นะครับหนึ่งใน Void Legendary ที่ดังที่สุดใน Channel ของผม นะครับ ทั้งๆที่ผมไม่เคยใช้นะครับ มันดังได้ยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน นะฮะตัวนี้นะฮะเรามาดู skill ปัจจุบันกันก่อน เอ หนึ่ง โจมตีหนึ่ง turn หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ วางเพิ่ม crit rate หมู่หนึ่ง turn ถ้า critical เอ สอง นะฮะวาง buff debuff ลดพลังป้องกัน ลดพลังป้องกันแล้วก็ weaken นะครับใส่เป้าหมาย หลังจากนั้นโจมตีเป้าหมาย วาง Perfect Veil ให้ตัวเองหนึ่ง turn นะครับ skill ต่อไป Overkill โจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป้าหมายตายนะครับ จะเอา damage ที่เกินเลือดที่ตายไปแล้วของเป้าหมายนะครับ ไปตีต่อ damage ที่เกินนั้น critical ไม่ได้ skill แบบเดียวกับ Decomorph นะครับ เอ หนึ่ง Decomorph แล้วก็ Tactical Partner นะครับเอ่อ Active Skill Sword Leader ขึ้นคือ เอ หนึ่ง นะครับ เอ่อแล้วก็ Activate Poison Rain ของ Xavier นะ กดใช้ skill นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะตีเดี่ยว Xavier ก็จะตีหมู่ นั่นคือเบลานอในปัจจุบัน เบลานอใน patch ต่อไปครับ มันจะได้สิ่งหนึ่งที่ตัวมันไม่เคยมีเลย นั่นก็คือ skill หมู่ นะครับ เบลานอจะกลายเป็นหนึ่งตัวที่ดีมาก ๆสำหรับผู้เล่นทั่วไปในเกม เพราะ เอ สอง จะกลายเป็น skill หมู่ ก็แปลว่า ตีหมู่ ลดพลังป้องกันหมู่ weaken หมู่ cooldown สาม turn ไม่ต้องอัพ โอกาสก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยพื้นฐาน อยู่แล้ว cooldown สามด้วยนะครับ หลังจากนั้นวาง Perfect Veil บนตัวเองสอง turn ปรับแค่นี้เบลานอเหมือนวีนัสแล้วนะครับ แต่ข้อดีกว่าของเบลานอคือไม่ต้องอัพ skill ข้อดีกว่าของวีนัสคือมีพิษมี burn แต่สุดท้าย ฟังก์ชันเหมือนกัน ต่อไป นะครับ ปรับ skill คู่ Tactical Partner ด้วยนะครับ เมื่อก่อนเบลานอใช้ Tactical Partner แล้วมันจะใช้ เอ หนึ่ง ก็คือตีเดี่ยว ต่อไปถ้าเบลานอใช้ Tactical Partner มันจะเปลี่ยนมาใช้ เอ สาม แทน ซึ่งแรงกว่าเดิม และตอนนี้นะครับ combo ใหม่ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคือ ซาเวียเบลานอร์ ฟาร์ม dungeon เปิดด้วยเบลานอร์ลดพลังป้องกันหมู่ weaken หมู่ซาเวีย เอ่อเบลานอร์ใช้ นะ skill ลุมตีใน wave สองซาเวีย Poison Rain Deadly Catalyst อะไรก็แล้วแต่ผู้เล่นใหม่ได้เบลานอร์มา จะกลายเป็นตัวเปิดที่ดีเวอร์เวอร์เพราะว่าเบลานอร์เนี่ยเอาจริงๆนะ เทียบกับตัว damage ทั่วไปมันถึกมากและมันเร็วมากนะครับ บวกกับ Multiplier skill สอง แรง พอกลายเป็น skill หมู่ ถ้าไม่โดน nerf Multiplier มันจะกลายเป็น skill เปิดที่ทำ damage ได้นะครับ แล้วตัวที่เปิด Decrease Defense Weaken ในเกมนะฮะ ดังๆที่ยังเหลือใช้กันอยู่นะ มีไม่กี่ตัวและบางตัวนะครับ มีปัญหาคือไม่โจมตีนะ ตัวนี้จะมีข้อดีแบบเดียวกับลีเดียแล้วก็วีนัสก็คือโจมตีมี damage ด้วย cooldown ต่ำแต่ข้อดีที่นำตัวอื่นคือ ไม่ต้องอัพ skill นะผมเชื่อว่าแค่นี้ก็ทำให้เป็นเบลานอร์เป็นตัวที่มีโอกาส มีที่ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ บวกกับ เนาะ skill คู่ก็ดีขึ้นนะอาจจะ buff ไม่เยอะมาก แต่นี่เป็นการ buff ครั้งที่ สาม ของเบลานอร์แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าครั้งนี้แหละนะครับที่จะทำให้มันเป็นตัวที่ไม่แย่จนเกินไป ไอ ดี ไหนที่ไม่มีเดรโคมอฟไม่มีวีนัส เปิดได้เบลานอร์ก็จะรู้สึกว่า เออ มีที่ใช้ที่เราเห็นที่ใช้แน่นอนคืออะไร แมงมุม มังกร เอฟ เค ตัวนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ buff แชมเปี้ยนประจำเดือนพฤศจิกายน น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะ ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ ดูเป็น buff ที่จริงจังกว่าของเดือนที่แล้วเยอะ ก็น่าติดตามว่า เดือนต่อไปจะเป็นเผ่าอะไร เพราะเหมือนมันเรียงจากบนไปล่างซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้น มีโอกาสที่เดือนหน้าจึงอยู่ใน High Elf อยู่ ตัวไหนที่ยังแย่ๆใน High Elf แย่มากๆ จริงๆก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราข้ามไป Sacred Order ตัวที่ห่วย ไม่รู้เหมือนกัน ตัวอะไร มันจะเก่งขึ้นได้ไหม นะครับ หรือว่าตัวที่ คนไม่ค่อยใช้แล้วแต่ไม่ได้ on จะโกงหรือเปล่าเรามาคอยดูกันนะครับ ก็นะชอบ buff nerf ตัวไหนเป็นพิเศษประจำเดือนพฤศจิกายนก็ทิ้งกันไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ